แบบฝึกอ่าน ชุดที่ 15 คำที่มีหอนำยอ หอนำทำให้มีเสียงสูงเหมือนหอ แต่ไม่ออกเสียงหอ ยา หยา ยิง หญิง อ่านสะกดคำ หอยออิงอหญิง หญิง หอยออาหยาไม้โทย่า ย่า หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ใหญ่ ผออูผูไม้โทผู้ หอยออิงอหญิง ผู้หญิง ดอเอะกอเด็ก หอยออิงอหญิง เด็กหญิง คออุนอคุณ หอยออิงอหญิง คุณหญิง หอยออิงอหญิง สออาวอสาว หญิงสาว หอยออิงอหญิง สออัวยอสวย หญิงสวย กออกอ หอยออาหยาไม้โทย่า กอหญ้า หอยออาหยาไม้โทหญ้า ฝอแอกอแฝก หญ้าแฝก หอยออาหยาไม้โทหญ้า คออาคา หญ้าคา ตอโอนอตนไม้โทต้น หอยออาหยาไม้โทหญ้า ต้นหญ้า ตออัวตัว หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ตัวใหญ่ ยออิงอยิงไม้เอกยิ่ง หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ยิ่งใหญ่ หอลออะงอหลัง หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ หลังใหญ่ ผออูผูไม้โทผู้ หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ คอรออูครู หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ครูใหญ่ อ่านเป็นคำ หญิง ย่า ใหญ่ ผู้หญิง เด็กหญิง หญิงสวย ตัวใหญ่ ผู้ใหญ่ ยิ่งใหญ่ หลังใหญ่ ครูใหญ่